สวัสดีค่ะ มาถัก knitting กับกัญญากันนะคะ งานนี้เป็นงานเสื้อ Topdown นะคะ พอดีได้ pattern มาก็เป็นเสื้อที่ถักเพิ่มโดยการถักแรกแลนแขนนะคะ ตรงนี้กัญญาจะไม่พูดถึงเสื้อตัวนี้เลยนะคะ แต่เราจะพูดถึง ลายอันนี้ค่ะ ตัวห่วงลายนะคะ สัญลักษณ์นี้ 3 ห่วง อันนี้หมายถึงอะไรนะคะ กัญญาก็ไม่ทราบชื่อเขา ไม่ทราบว่าเขาใช้ชื่อว่าอะไรนะคะ แต่ถักออกมาแล้วลักษณะของ ห่วงลายจะได้เป็นตรงนี้นะคะ แถวเมื่อกี้ ทีเนี้ย เนี่ยนะคะ หนึ่งช่วงลายของเขา จะมี 4 แถวเนาะ อันนี้เป็นแถวที่ 1 2 3 4 นะคะ 1ช่วงลายเขาจะมี 4 แถว ทำออกมาแล้วก็จะได้ตรงนี้นะคะ 1 ถึง 4 อยู่ตรงนี้ นะคะ นี่คือ 1 ช่วงลาย มาดูกันว่า 3 ห่วงนั้นน่ะ 3 ห่วงเนี้ยนะคะ ว่าถักยังไงอ่ะ กัญญาจะทำให้ดูนะ ลายนี้เขาใช้ 3 ห่วงเนาะ 1 2 3 นะคะ ยกห่วงที่ 3 ข้าม 2 ห่วงมานะคะ ปึ๊บ เราก็จะได้เป็นเส้นขวางนะคะ เหมือนตามที่ในแพทเทิร์นเขาเขียนนะคะ เป็นเส้นขวางเส้นนี้ละ ต่อไปถัก knit โย knit นะคะ เนี่ยค่ะพอเรายก ห่วงที่ 3 ข้ามมาใช่ไหมคะ เขาก็จะเกิดเส้นขวางเส้นนี้ นะคะอ้อมอยู่ แล้วก็ ถัก knit โย knit นะคะ พอแถวต่อไปแถวที่ 2 3 4 ก็ถัก knit ปกติค่ะ เนี่ยนะคะ จะเป็นเส้นขวางแล้วก็ห่วง knit โย knit นะ แล้วก็พอถัก ให้ครบช่วงลายของเขาอีก 3 แถวก็จะได้เป็น แบบนี้ นะคะ สำหรับสัญลักษณ์ตัวนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าใครไปเจอสัญลักษณ์ตัวนี้อยู่ในงานชิ้นไหนก็ตาม วิธีทำอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะสำหรับงานชิ้นนี้ของกัญญาน่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายของปีนี้นะคะ รถกับข้าวมาอีกแล้ว โอเคค่ะ งั้นวันนี้กัญญาลาไปแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการถัก knitting ค่ะ สวัสดีค่ะ